ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้การ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพรเจริญพร
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับวันนี้มาที่กองปราบทำอะไรกันครับ
มาแจ้งความครับร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะ
มหนึ่งห้าเจ็ดครับ
หนึ่งห้าเจ็ดครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการตัดสินใจของทางท่านไวยาวัจกรก็ดีเจ้าคณะจังหวัดก็ดีแล้วก็ร้อยเวรเจ้าของสำนวนก็ดีน่าจะ ให้ ให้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 เกียรติ ชาวพุทธทั้งประเทศนะฮะหลวงพ่อสุดใจไม่ใช่สมบัติของ ไวยาวัจกรคนเดียวหลวงพ่อสุดใจไม่ใช่สมบัติของชาวอุดรหรือวัดป่าบ้านตาดท่านเดียวนะฮะ
ท่านเป็นอริยสงฆ์ของพระพุทธศาสนานะครับ ก็ยังไงด้วยเกียรติของพุทธบริษัทสี่อย่างไรต้องเคารพพระพระพระองค์ท่านนะอย่างน้อยอย่างน้อยท่านเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นศิษย์เอกหลวงตามหาบัวกับผม ในนามพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรแต่ก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของพุทธศาสนามาตลอดเวลา ขอปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายท่านท่านก็เห็นด้วยว่าให้เรายื่นคำร้องต่อกองปราบปราม บันทึกแล้วขอคัดค้านให้เข้าสู่ระบบพิสูจน์หลักฐานนะฮะได้ระบบนิติเวชให้เรียบร้อยเสียก่อนถึงทำการฌาปนกิจศพได้สาธุสาธุสาธุ
ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้หวังว่าเจ้าพนักงานกองปราบปรามจะรับเรื่องนะฮะแล้วก็ขอให้มีช่องทางในการที่จะยับยั้งนะครับแล้วก็ยังไงขออนุญาตให้ท่านผู้การเสริมหน่อยครับ
เอ่อ ก็ การตายของพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดา ผิดผิดธรรมดา แล้วก็การเร่งรัดเผาศพภายในสี่วันก็ผิดธรรมดาตามหลักแล้วปุถุชนปุถุชนธรรมดาเนี่ยปุถุชนธรรมดาตายก็ยังรอเจ็ดวัน แล้วก็การพิสูจน์หลักฐานผมขอพูดประเด็นข้อกฎหมายนะฮะข้อกฎหมายเนี่ยการพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันต้องชัดเจนแล้วจึงทำลายหลักฐาน เพราะถ้าการเผาศพเผาทันทีเนี่ยนะรีบเผาทันทีเนี่ยหลักฐานในการพิสูจน์จะไม่มีแล้วก็ผมได้ปรึกษาข้อกฎหมายผู้ที่รู้กฎหมายนะฮะเรื่องคดีอาญาหากมีความสงสัยเนี่ยการพิสูจน์หลักฐานต้องใช้อย่างน้อยสองโรงพยาบาลไม่ใช่หนึ่งโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นผลการสอบสวนณขณะนี้การวินิจฉัยโดยใช้นิติวิทยาศาสตร์เพียงหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เพียงพอนะฮะถามว่ามีการผ่าศพ พิสูจน์เศษอาหารในกระเพาะหรือเปล่าว่ามีการโดนยาพิสูจน์เลือดพิสูจน์ปัสสาวะพิสูจน์น้ำไหมมันตรงนี้เราอยากให้ความกระจ่างเกิดขึ้นนะฮะคือพระสงฆ์เนี่ยเป็นพยานในพระธรรมถ้าพระสงฆ์เองยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเนี่ยเราจะพึ่งใครนะอยากให้เรื่องนี้เราจึงอยากจะมาร้องขอความเป็นธรรมจากกองปราบอีกทีหนึ่งนะอยากให้ความกระจ่างนี้เกิดขึ้นคือพระสงฆ์ตายแล้วเนี่ยนะมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะเผาเร็วเผาช้าไม่ฟื้นแน่นอน แต่ถ้าเผาเร็วแล้วเนี่ยจะเป็นการทำลายหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และอยากให้เก็บศพไว้พิสูจน์ก่อนขนาดเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆอายุเจ็ดขวบตายเนี่ยยังต้องพิสูจน์อย่างน้อยสองโรงพยาบาลพิสูจน์นิติศาสตร์อย่างน้อยสองโรงพยาบาลยังไม่รีบเผาเลยยังต้องหาหลักฐานให้ชัดเจนพระสงฆ์ทั้งองค์ระดับเจ้าอาวาสระดับพระปฏิบัติดีไปชอบตายแบบมีปริศนาจะเผาภายในสี่วันอะไรอย่างนี้เหรอผมว่ามันมันผิดธรรมชาตินะฮะการตายก็ผิดธรรมชาติการเร่งรัดการเผาศพก็ผิดธรรมชาติเราจึงมาปรึกษาทางกองปราบว่ามีข้อประเด็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลก็อยากให้กองปราบเข้าไปดูคดีนี้ด้วยครับครับ
ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรที่ทำให้รู้สึกเอ่อเคลือบแคลงใจครับ
ก็แน่นอนนะฮะการเผาเวลามันเร็วเกินไปฮะท่านมรณภาพ
จากวันที่เท่าไหร่นะครับจากวันไหน
ท่านมรณภาพตอนบ่ายวันที่ยี่สิบสองนะฮะแล้วก็จะเผาวันนี้ฮะยี่สิบสี่ซึ่ง
สองวันเอง
เวลาสามวันนะฮะซึ่งซึ่งถามว่าคืนเดียวฮะแล้วก็เผาเลยนะฮะแล้วยังไม่รวมถึงเรื่องเอ่อการอ้างนะการกล่าวอ้างของพยานบางปากนะที่ไปบอกว่าไฟไหม้บันได
ไฟช็อต
แต่แต่ปรากฏว่าบันไดเนี่ยอยู่ในสภาพ
ถูกวางเพลิง
สุกอยู่ในสภาพที่ดีฮะและเป็นบันไดสแตนเลสผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้การกล่าวอ้างเนี้ยมันฟังขึ้นไหมนะฮะยังไม่รวมถึงเรื่องการพยายามช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งการปฏิเสธ งานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับในในในส่วนกรุงเทพซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาผมผมมองว่ามันยังไม่ใช่เรื่องที่ควรเราที่เราควรจะต้องรีบเอ่อเผาท่านนะฮะยังไม่ยังผมถือว่า
ผิดปกติ
มันมันมัน
คือโควิดเนี่ยถ้าท่านตายด้วยโควิดแล้วรีบเผาเนี่ยเราก็ไม่ว่าแต่ท่านตายด้วยไฟคลอกและผิดธรรมชาติเนี่ยนะรีบเผาเนี่ยนะผมว่านะถ้าถ้าหลักฐานภายหลังพบว่าเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติมีนิติกรรมอำพรางเนี่ยนะผู้ที่เร่งรีบอนุมัติให้มีการเผาเนี่ยจะผิดกฎหมายจะมีความผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะเป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือมาตราสองร้อยก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะดำเนินเราจะดำเนินดูกรอบกฎหมายก่อนตอนนี้มาปรึกษากองปราบก่อนว่าการเร่งรัดเผาศพจะเป็นการเร่งรัดทำลายหลักฐานหรือเปล่าจะเข้าข่ายประเด็นเร่งรัดทำลายกฎหมายหรือเปล่าซึ่งนี่เราต้องปรึกษากองปราบก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องขอความเป็นธรรมนะฮะทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเราเข้าไปเรียนทางกองปราบก่อนดีกว่านะฮะเพื่อเวลากำชับครับ
ครับ
ครับมีอะไรที่เคลือบแคลงสงสัยเป็นพิเศษครับ
มัน มันมีมูลเหตุว่า ท่านไปขัดแย้งกับใครบางคนในที่นั้น
ขัดแย้งกับใครครับ
อย่าอย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่อ
ที่มีข่าว
ก่อสร้างมัสยิด
อย่าไปเอ่ย
มันมีการขัดแย้งท่านไปคัดค้านการสร้างมัสยิดครับได้ยินมาว่านะครับ ท่านไปขัด คัดค้านการสร้างมัสยิดผมก็เลยไม่แน่ใจว่านี่เป็นมูลเหตุที่ทำให้ท่าน ท่าน
ถูกลอบทำลาย
ต้อง ถูกลอบทำร้ายจนมรณภาพหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากครับ
อ๋อครับ
เรา สงสัยประเด็นนี้มากเลยและไม่สบายใจจริงๆ
โอเคครับพอละพอละเดี๋ยวโอเค
ขอบคุณทั้งนั้นเดี๋ยวจะติดตามต่อนะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปทำอะไรนะครับ
เดี๋ยวหลังจากที่เราแจ้งกองปราบเสร็จแล้วเนี่ยจะมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะครับผมขออนุญาต
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ กองปราบนะครับสถานีตำรวจนะครับ ครับผม อันนี้เรามาออกมาจากห้อง
กองกับการสาม
อ๋อครับผมครับก็เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้กับผมนะผู้การวินัยมาลงประจำวันลงบันทึกประจำวัน เรื่องที่เรายังติดใจ ติดใจพฤติกรรมการเสียชีวิตของพระภิกษุรูปหนึ่งเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดอุดรธานีเราติดใจพฤติกรรมการตายการเสียชีวิตว่าอาจจะมีเงื่อนงำ หรือมีพฤติกรรมอำพรางสองเราติดใจ ผลการสอบสวน ทางนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลเพียงโรงพยาบาลเดียว เราอยากให้มีการตรวจทานโรงพยาบาลที่สองหรือที่สามนะฮะแล้วก็สามเราติดใจประเด็นการเร่งรัดเผาศพภายในสามวัน นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยโดยโดยธรรมชาติของการเสียชีวิตเนี่ยมักจะเก็บศพไว้ไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน แล้วก็เป็นพระผู้ใหญ่ก็เก็บได้เป็นร้อยวัน และการอ้างโควิดเผาศพภายในสามวันก็ไม่มีเหตุผลอันควรเพราะว่าพระไม่ได้ตายด้วยโรคโควิดพระท่านไม่ได้มรณภาพด้วยโรคโควิดท่านมรณภาพโดยพฤติกรรมที่น่าสงสัย เป็นการเสียชีวิต ที่ผิดปกติทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่าจะเก็บศพไว้ตรวจสอบพิสูจน์ยืนยันให้แน่ชัดว่าตายเพราะอะไรเราเป็นห่วงการฆาตกรรมอำพรางและเป็นห่วงการทำลายเร่งทำลายหลักฐานตรงนี้ต่างหากเราจึงติดใจติดใจผลการสอบสวนแล้วก็ติดใจ การเร่งรัดดำเนินการเผาศพเราจึงมาลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าเรายังติดใจติดใจพฤติกรรมการตายติดใจ การเร่งรัดเผาศพและติดใจผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เพียงโรงพยาบาลเดียวจึงอยากให้กองปราบเริ่มอยากให้กองปราบร่วมทำคดีด้วยครับที่มาลงประจำวันวันนี้ครับผมมีเรื่องแค่นี้ครับ
เนี่ยครับเป็นไงครับเอกสารเป็นไงครับ
เอกสารก็เป็นบันทึกลงประจำวันว่าติดใจว่าเรายังยังสงสัยสงสัยพฤติกรรมการตาย แล้วก็ยังสงสัยยังไม่ยังติดใจในการสอบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ขั้นต้น เพียงโรงพยาบาลเดียวเราอยากให้มีการตรวจทานทางนิติวิทยาศาสตร์และยังไม่เห็นด้วยที่จะเร่งรัดเผาศพภายในวันนี้ นะฮะแล้วก็ ความไม่ชอบธรรมที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่ของรัฐนั้นมันก็แย่เพราะเขาทำหน้าที่เพื่อรัฐ และความไม่ชอบธรรมที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ผู้ให้ให้ธรรมะอันประเสริฐมันก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากถ้าพระสงฆ์ผู้ให้ธรรมะยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ถ้าพระสงฆ์ผู้ให้ธรรมะยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วสังคมจะพึ่งใครได้ตรงนี้ต่างหากที่เราติดใจหมู่นี้เราเห็นพระสงฆ์ถูกรังแกบ่อยแล้วถูกทำร้ายบ่อย แล้วก็เมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็ไฟไหม้นะฮะสองเดือนที่แล้วก็ไฟไหม้ที่แม่ฮ่องสอน
ไม่อะไรครับ
นะ แล้วผมอยากจึงให้คดีนี้เราจึงติดตามเป็นพิเศษครับผมผมมีแค่นี้ครับ
ครับ ครับ
อาตมาเอ่อเจริญพรนะโยมก็อาตมาก็มาในฐานะ ผู้พิทักษ์ดูแลปกป้องครูบาอาจารย์เนาะ ในฐานะเราเป็นพุทธบริษัทสี่ขอทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดคืออย่างน้อยก็ ชะลอและบรรเทาในในเหตุการณ์ที่เลวร้ายต่างๆอาจจะท่านอาจจะถูกฆาตกรรมอำพรางหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อาตมาขอให้ระงับยับยั้งการฌาปนกิจให้ถึงที่สุด อย่างน้อยต้องมีการพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมจนพิสูจน์ทราบว่าท่านตายด้วยวิธีใด มีฆาตกรรมอำพรางหรือไม่อาตมาก็ทำหน้าที่ส่งผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือว่าเป็นลูกหลานนะครับสาธุสาธุ
มีมีมูลเหตุอะไรที่พระอาจารย์คิดว่าน่าสงสัยครับ
หนึ่ง การสรุปในโรงพยาบาลเดียวว่ามีควันอยู่ในรูจมูกแค่นี้มันไม่เพียงพอสอง โดย เหตุของการที่ท่านรับทราบมาว่ามีการเผาเพลิงอยู่ที่บันไดทางขึ้นกุฏิท่านนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือท่านเป็นพระอริยสงฆ์ขนาดเนี้ยทำไมลูกศิษย์ลูกหาต่างๆที่ควรจะดูแลปกปักพิทักษ์รักษาท่านทำไมไปไหนกันหมด พยานบุคคลต่างๆก็ไม่ให้การนะแล้วมาสรุปกันด้วยโรงพยาบาลเดียวมันไม่เห็นชอบมันไม่ชอบ ด้วยข้อกฎหมายมันก็ไม่ถูกต้องอ่ะอาตมาก็เป็นพระก็ควรจะขอยื่นคัดค้านนะครับในการฌาปนกิจเพราะได้ข่าวว่าท่านไปขัดแย้งผลประโยชน์ต่างๆที่มีบุคคลบางกลุ่มบางฝ่ายพยายามจะเข้าไปบีบบังคับแต่ท่านได้ระงับยับยั้งและท่านก็พยายามทำหน้าที่ของพระสงฆ์ประจำจังหวัดอุดรนะท่านก็เป็นถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ จริงๆแล้วควรจะปรึกษาท่านด้วยความชอบธรรมไม่ควรจะกระทำแบบนี้ซึ่งไม่ถูกต้องไงในข้อศีลธรรมต่างๆยิ่งบาปกรรมคุณค่าพระอริยสงฆ์ ผู้ใหญ่ขนาดเนี้ยมันไม่ถูกต้องหรอก อาตมาก็ขอ สรุปแค่นี้ก่อนนะโอเคนะ
ครับขอเรียนสอบถามนะครับ ครับผมครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่
ครับ
ได้แจ้งความแล้วนะครับลงบันทึกประจำวันแล้วครับ
ทางเราหวังว่าจะมี จะทางเจ้าหน้าที่จะมีโอกาส รื้อเรื่องการชันสูตรศพของท่านใหม่ นะครับ เพื่อความแน่ใจครับว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงมันคืออะไรเพราะได้ยินว่าพยานที่ให้การเนี่ยก็ให้การขัดแย้งกันมากเละเทะตุ้มเป๊ะเลย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งได้ยินว่าท่านมีประเด็นข้อขัดแย้งกับ การสร้างมัสยิด นะครับ ท่านคัดค้านการสร้างครับ
หมายถึงว่าจะมีการสร้างมัสยิดในพื้นที่เหรอฮะ
ใช่ครับได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็เลย
นี่เป็นประเด็นสำคัญว่า เป็นประเด็นที่ เป็นสาเหตุว่ามีคนปองร้ายท่านด้วยสาเหตุนี้เปล่า ครับ
คุณครับ ครับท่าน
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านนาวากาศเอกวินัยเสวกวินะฮะวันนี้ชาวพุทธเราถ้าไม่ได้บารมีท่านไม่ได้การช่วยเหลือจากท่านเราก็คงไม่ได้มาตรงจุดนี้นะฮะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ก็และท่านก็เป็นผู้ที่เจรจากับพนักงานสอบสวนนะฮะแล้วก็ให้ทางกองปราบได้โทรไปหาทางท้องที่เลยนะฮะผมก็รู้สึกตื้นตันใจและขอบคุณนะฮะก็ต้องขอบคุณทางเครือข่ายชาวพุทธทุกเครือข่ายนะครับที่สนับสนุนมาในวันนี้นะฮะแล้วก็รวมไปถึงท่านผู้การวินัยเสวกวินะฮะนาวาอากาศเอกวินัยเนี่ยที่ได้มาช่วยเป็นผู้ประสานงานนะฮะกราบขอบพระคุณจริงๆฮะเราทำเต็มที่แล้วครับเราใช้สิทธิตามกฎหมายอย่างเต็มที่แล้วครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของรัฐแล้วครับขอบพระคุณมากครับ
ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงชาวพุทธไหมครับคนไทยพุทธทั่วประเทศครับ
เรา ต้องอย่ายอมครับเราต้อง เรามีข้อสงสัยเราต้องถามฮะอย่าพอเราสงสัยแล้วเราไม่ถามแล้วปล่อยให้มันเงียบไปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากให้ชาวพุทธทุกคนออกมาตั้งคำถามให้มากอะฮะโดยเฉพาะกรณีนี้ครับหากเป็นญาติพี่น้องท่านบุพการีท่านจู่ๆใครก็ไม่รู้เอา เอาคนของท่านไปคนที่ท่านรักท่านศรัทธาเนี่ยไปไว้แค่สามวันแล้วก็จัดการเลยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะฮะยังไงก็ ฝากพิจารณาตรงนี้ด้วยอย่างน้อยก็ขอให้มีใบรายงานผลชันสูตรมาให้ดูมีหลักฐานหรือมีผลการสอบสวนความคืบหน้าทางการสอบสวนใดๆจะค่อยเผาก็ยังไม่สายฮะแต่นาทีนี้เราไม่เห็นอะไรเลยครับเราไม่เห็นใบชันสูตรศพเราไม่เห็นรายงานการชันสูตรศพเราไม่เห็นหลักฐานเรายังไม่เห็นการแถลงข่าวของเจ้าพนักงานคดีในท้องที่นะฮะก็นี่คือเรื่องที่น่าเสียใจยังไงก็ฝากชาวพุทธนะครับช่วยทวงถามนิดนึงนะฮะแต่จริงๆก็ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยที่ได้เคลื่อนไหวผ่านทางองค์กรทุกองค์กรนะครับไม่เฉพาะแค่อปพสนะครับหลายๆเครือข่ายหลายๆ หลายๆหน่วยงานเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันว่าจะเอายังไงต่อแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่านาทีนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามีก็เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์นะฮะแต่ถ้าถามผมเนี่ยเราสู้กันอย่างเต็มที่แล้วฮะก็อยู่ในตรงจุดนี้ครับแล้วเราค่อยดูกันต่อว่าเราจะเคลื่อนไหวยังไงกันต่อไปในอนาคตยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆเครือข่ายนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ